สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรสริน หวานวาคุณค่ะ ชื่อเล่นชื่อกะทิค่ะ แบบฝึกอ่านเร็ว สระไอ ไม้มลาย ลออำลำ ยอไอไย ลำไย ออะอะ รอไอไล อะไร ทออำทำ มอไอไม ทำไม ชอเอเฉ ชอไอไฉ เฉไฉ ถอไอไถ นออานา ไถนา หออาหา ฟอ ฟอไอไฟ หาไฟ วอไอไว วอไอไว ไว ไว นา บี นำ ลำไย ไป ไถนา ตามมา ไถนา ไปดู เฉไฉ ถูกปะ